สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today ตากาล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต English is Fun บทเพลงของความรัก พบครูประจำวัน English Speaking Day รักการอ่านวิทยาศาสตร์น่ารู้ ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจควรรู้ ด้วยสำนวนว่า หมายน้ำบ่อหน้า อ่านว่า หมายน้ำบ่อหน้า หมายถึงการคาดหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนว่าจะได้ ตัวอย่าง ตอนนี้มีงานเข้ามาให้ทำก็ทำไปก่อนเถอะ ถึงจะจำนวนไม่เยอะแต่ก็ยังพอมีรายได้ อย่ามัวแต่หมายน้ำบ่อหน้า เพราะอาจจะไม่มีงานเข้ามาอีกก็ได้ ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ ด้วยสำนวนว่า หมายน้ำบ่อหน้า อ่านว่า หมายน้ำบ่อหน้า หมายถึงการคาดหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนว่าจะได้ ตัวอย่าง ตอนนี้มีงานเข้ามาให้ทำก็ทำไปก่อนเถอะ ถึงจะจำนวนไม่เยอะ แต่ก็ยังพอมีรายได้ อย่ามัวแต่หมายน้ำบ่อหน้า เพราะอาจจะไม่มีงานเข้ามาอีกก็ได้ ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Hello, today is fifth of February twenty twenty-one. Our idiom for today is pay attention. Reading, pay attention. Spell P A Y A T T E N T I O N. Meaning สนใจ Example, you must pay attention to your lesson. คุณต้องสนใจในการเรียน Again, our idiom for today is pay attention. Reading, pay attention. Spell P A Y A T T E N T I O N. Meaning สนใจ Example, you must pay attention to your lesson. คุณต้องสนใจในการเรียน Goodbye.
Good morning, everybody. My name is I. Our Tagalog word for today is umaga. Reading umaga. In English, morning. We will use morning in a sentence. We start out morning happily. Again, our Tagalog word for today is umaga. Reading umaga. In English, morning. We will use morning in a sentence. We start out morning happily. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวันคือ อัปปมาโท อะมะตัง ประทัง แปลว่า ความไม่ประมาทเป็นทางไปสู่ความไม่ตาย ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ คำว่า อัปปมาโท อะมะตัง ปะทัง แปลว่า ความไม่ประมาท เป็นทางไปสู่ความไม่ตาย ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
Good morning, everyone. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ English is Fun คุณครูมีการบอกเวลามานำเสนอนักเรียนค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาดูการบอกการถามก่อนนะคะ เราจะใช้ประโยคคำถามว่า What time is it? อ่ะ What time is it? หรือเราจะถามว่า What's the time? What's the time? โอเค เสร็จแล้วเราจะตอบว่า It's the dot o'clock แบบนี้นะคะ อ่ะ เรามาฝึกพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถาม และนักเรียนเป็นคนตอบนะคะ What time is it? It's three o'clock แบบนี้นะคะ โอเค What time is it? โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ It's five o'clock อีกอันหนึ่งนะคะ What time is it? Good job. It's eight o'clock. อ่า อันสุดท้ายค่ะ What's the time? โอเค very good. It's ten o'clock แบบนี้นะคะ อย่าลืมนะอย่าลืมนักเรียนไปฝึกถามตอบกับเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการบทเพลงแห่งความรักขอเสนอเพลง จงทำดี ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
จงทำดี จงทำดี ก็กรณีที่ดีที่ควรกระทำ จงทำดี มีศีลธรรม เพื่อผลกรรมดีงามตามสนอง
จงทำดี จงทำดี สร้างทางชีวิตที่มีมาลีลาดคลองพลางดำเนินเชิญขวัญครองโลกสีทองลำยองมองชื่นตา
จงทำดี จงทำดี เสียแต่วันนี้ดีกว่า
คุณธรรม นั้นล้ำค่าทำยอมรักษาผู้ประพฤติธรรม
จงทำดี จงทำดี ก็กรณีที่ดีที่ควรกระทำ กรรมทำมา จะน้อมนำให้ผลกรรมดีงามตามตอบแทน
จงทำดี จงทำดี ก็กรณีที่ดีที่ควรกระทำ
จงทำดี มีศีลธรรม เพื่อผลกรรมดีงามตามสนอง
จงทำดี จงทำดี สร้างทางชีวิตที่มีมาลีลาดคลอง
พลางดำเนินเชิญขวัญคลอง โลกสีทองลำยองมองชื่นตา
จงทำดี จงทำดี เสียแต่วันนี้ ดีกว่า
คุณธรรมนั้นล้ำค่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
จงทำดี จงทำดี ก็กรณีที่ดีที่ควรกระทำกรรมทำมา จะน้อมนำ ให้ผลกรรมดีงามตามตอบแทน
Hello, good morning everyone. My name is Teacher Vic, and our English word for today is the word purchase. Spelling P U R C H A S E, meaning to get something by paying money. Again, our English word for today is the word purchase, meaning to get something by paying money. Let us read three examples of sentences that use the word purchase. Number one, I purchased a new shirt from the store. Again, I purchased a new shirt from the store. Number two, that car was purchased by Miss Tan. Again, that car was purchased by Miss Tan. Number three, she likes to purchase a new phone. Again, she likes to purchase a new phone. So our English word for today is the word purchase. Spelling P U R C H A S E, meaning to get something by paying money. Again, our English word for today is the word purchase, meaning to get something by paying money. Thank you for listening. Have a nice day. Goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการรักการอ่าน มีคลิปความรู้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เรื่องขาดวิตามินซีจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องภูมิเป็นไรหน้าตาแปลกๆ
ภูมิมีเลือดออกตามไรฟันนะครับแล้วผิวก็แห้งด้วยอะ
สงสัยขาดวิตามินซีหรือเปล่า ถ้าร่างกายขาดวิตามินซีเนี่ยผิวก็จะแห้งขาดน้ำขาดความชุ่มชื้นเลือดก็จะออกตามไรฟันได้ง่ายเพราะว่าเนื้อเยื่อเนี่ยขาดความยืดหยุ่นแล้วถ้าเป็นแผลเนี่ยก็จะแห้งช้าด้วยนะ
โหวิตามินมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำคัญสิ มีหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยบอกเอาไว้ว่าร่างกายเนี่ยต้องการวิตามินจำนวนน้อยไม่เยอะ แต่ว่าถ้าได้รับวิตามินเนี่ยร่างกายก็จะแข็งแรงทำงานได้ปกติ แต่ว่าถ้าขาดวิตามินเนี่ยก็จะทำให้ป่วยเป็นโรคง่ายจ้ะ
โอ้ ผมได้ยินมาว่าในอาหารก็มีวิตามินหลายชนิด บางชนิดก็สามารถละลายในน้ำได้ บางชนิดก็ต้องเป็นน้ำมัน อย่างเช่นละลายในน้ำก็มี B กับ C ละลายในน้ำมัน A D E K ผมว่าเราไปหาคุณหมอกันไหมครับ เราจะได้ไปถามอะไรกันด้วย
ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าพี่ได้ยินมาว่ากินวิตามินเนี่ยจะสวยด้วย มองอะไรพี่หมอเขาอยู่ทางโน้นแน่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภูมิทราบมาว่าถ้าร่างกายเราขาดวิตามินซีเนี่ยมันจะทำให้เราป่วยง่าย อันนี้จริงไหมครับ แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่เลยจริง เพราะว่าวิตามินซีอ่ะทำหน้าที่ในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราขาดวิตามินซีใช่ไหมคะ ภูมิคุ้มกันร่างกายของเราเนี่ยก็จะทำงานได้ไม่ดี ก็เป็นเหตุให้เราอ่ะติดโรคได้ง่าย ไม่สบายได้ง่าย แต่ว่าไม่ใช่แค่วิตามินซีนะ ก็คือทุกๆวิตามินเลยสำคัญกับการทำให้ร่างกายของเราอ่ะทำงานเป็นปกติ ทีเนี้ยถ้าน้องภูมิเนี่ยวิตามินซีครบก็จริงนะ แต่ว่าวิตามินอื่นๆ กินไม่ครบอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นโรคหรือว่าไม่แข็งแรงได้เหมือนกันยกตัวอย่างนะ เช่นวิตามินดีอย่างเงี้ยค่ะ วิตามินดีเนี่ยก็จะสำคัญในการดูดซึมแคลเซียมอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าขาดวิตามินดีเนี่ยก็จะมีผลพลอยให้การดูดซึมแคลเซียมไม่ดีด้วย ก็จะขาดแคลเซียมสารอาหารอื่นๆไปด้วย กระดูกก็จะไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวิตามินซีเองเนี่ยนอกจากภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องเลือดออกตามไรฟันด้วยนะ ก็ทำให้เลือดออกง่ายอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งวิตามิน A ก็ตามเนี่ยวิตามิน A ก็จะสำคัญกับการมองเห็นค่ะ ถ้าเกิดว่าขาดวิตามิน A เรื่องการมองเห็นก็อาจจะไม่ดีเนาะ วิตามิน B ช่วยเรื่องการสร้างเม็ดเลือด การทำงานของระบบประสาทและสมองพวกนี้ค่ะ ก็เลยสำคัญมากเลยที่จะต้องกินวิตามินให้ครบเนาะ ซึ่งการวิตามินกินวิตามินให้ครบก็ไม่ยาก ไม่ต้องกินวิตามินเสริมก็ได้ ก็คือกินอาหารให้หลากหลายแล้วก็ครบหมู่ก็เพียงพอแล้ว กินผักไหมเนี่ย จริงเหรอ ต้องกินนะ เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเจอในผัก วิตามินเอก็เจอในผักเหมือนกัน อืม ก็พยายามกินนิดนึง
คุณหมอคะจินเคยได้ยินว่ากินวิตามินแล้วสวย อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
จริงจะว่าจริงก็จริงใช่เพราะว่าวิตามินเนี่ยทำให้ร่างกายแข็งแรงเนาะอย่างที่คุยกับน้องภูมิเมื่อสักครู่ก็คือถ้าร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็ทำงานได้ดีค่ะความแข็งแรงนั้นน่ะก็จะแสดงผลออกมาเป็นความสวยใช่อย่างถ้าเรากินวิตามินครบเนาะผมเราก็จะสวยเล็บอย่างเงี้ยก็จะสวยผิวจะสวยใช่ซึ่งเช่นเดียวกันก็ไม่ต้องกินวิตามินเสริมก็ได้ถ้าเรากินอาหารหลากหลายครบหมู่อ่ะก็สวยได้เหมือนกันใช่ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆอารมณ์ดีใจเย็นอย่างนี้ใช่ก็จะสวยได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้ในครั้งนี้จะมาพบกับความรู้เกี่ยวกับสึนามิ ซึ่งสึนามิเคยเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งในครั้งนั้นได้ทำให้เกิดความเสียหายแก่ทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นอย่างมาก ในครั้งนี้เราจะมาพบกับความรู้ที่ว่าสึนามิเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีวิธีการสังเกตอย่างไร เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สนุกจังเลยเนาะ หืมเฮ้ยฮะฮะนั่นอะไรอ่ะ
ประกาศเตือนภัยขณะนี้เกิดแรงสั่นสะเทือนใต้ท้องทะเล ให้ทุกคนที่อยู่ริมชายฝั่งรีบออกจากบริเวณนั้นโดยด่วน และรีบขึ้นที่สูงโดยเร็ว ย้ำรีบขึ้นที่สูงโดยเร็ว
ทุกคน สึนามิกำลังมา รีบวิ่งขึ้นที่สูงแล้ว ทุกคนเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็ววิ่งเร็ว
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยจริงๆนะ
อืม
เกือบไปแล้วนะลูก
รอดไหมเนี่ย พ่อ พ่อครับพ่อครับ เมื่อกี้คืออะไรเหรอครับ น่ากลัวจังเลยอ่ะ
มานี่มา อย่าร้องลูก เมื่อกี้คือคลื่นสึนามินะรู้ไหม โอ้โอ้ไม่เอาไม่ร้อง สึนามิคือกลุ่มของคลื่นขนาดใหญ่ที่กำเนิดในมหาสมุทรและเคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่ง อาจเกิดขึ้นได้จากการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลและการชนของอุกกาบาต คำว่าสึนามินี้เป็นภาษาญี่ปุ่น สึนามิมักเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิก เกิดจากการแทนที่น้ำอย่างรุนแรง ทำให้มวลของน้ำเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง จำไว้นะลูก สึนามิจะไม่เกิดขึ้นเพียงระลอกเดียว จะเกิดขึ้นได้หลายระลอกคลื่น และคลื่นลูกหลังอาจใหญ่กว่าคลื่นลูกแรก เมื่อน้ำทะเลลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติ ให้คาดว่าอาจเกิดสึนามิ สึนามิมักเกิดหลังจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในทะเล หากอยู่บริเวณชายฝั่งจะเป็นอันตราย รู้ไหม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าสึนามิจะเกิดอีกตอนไหน
คอยฟังประกาศจากสัญญาณเตือนภัยสึนามิ จากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ เราจะได้รู้ทัน และเตรียมตัวรับมือได้ยังไงล่ะลูก
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา